ก็ สวัสดีครับสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยามาชิตะนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map Blox Fruit เองนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะคือการทดสอบสังคมคือผมไม่รู้ว่าจะทดสอบสังคมได้หรือเปล่า ก็ไม่ต้องถามนะครับพี่ไม่ได้เล่น Blox Fruits แล้วนี่รหัสใครอ่ะนี่รหัสนี่กูยืมมานะกูยืมมานะโอเคนะไม่ใช่รหัสกูนะน้องโอเคนะ กูไม่ได้เล่นนะ Blox Fruits นะอาจจะเล่นแต่แค่ตอน stream นะโอเค งั้นก็อย่าลืม ก่อนจะเริ่มคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเริ่มคลิปกันเลย let's go ก่อนอื่นจะตามหาคน ไปทดสอบเอ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เพื่อนขึ้นด้วยเพื่อนเอาเพื่อน เย็ดอะไรอะกอดอิทนูบอะไรอะ ชื่อโคตรตึงอะ ให้ เราจะให้ เงียบนะตึงเอายิงนะ เอาให้โหล พูดกูเขียนถูกป่าวะ กูโง่ภาษาอังกฤษแล้ว อ๋อ RUIT เอา ยิงเตอะนะ ขอคนหน่อยดิเฮ้ยเอา เชี่ยไม่ตอบกูนะเอาแม่งดิ เฮ้ยไม่ตายด้วยดีโหลอยู่ใน safe zone เอาเฮ้ยมึงจะไปไหนอ่ะ โอ้ หญิงเต๋อว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยฮ่าฮ่าได้ยินเสียง สวัสดีครับฮัลโหล ให้ ฮัลโหล อ๋อ พวกนี้ทำไมมันยิงอย่างวะ อ๋อ
Nope.
เอาเฮ้ย ฮ่าฮ่ามึงจะไปไหน เอาใช้ skill ผิดเลย ฮ่า อ๋อหนีไปไหนอ่ะ มันติดเอ้ยเพื่อนโอ้โห โอ้โหดูเน็ตโอ้ นายนะจะเล่นในโทรศัพท์นะอุ้ย ทำไมนายน่ารักจังเลย
君の虜になってしまう。
สวัสดี ไฮพิมพ์ไฮ เอาตีกูนะได้เลือกตีกู เรามาคุยกันคนนี้ดีกว่า เย็ด เฮีย เอา ฮะ เอ้า อะไรอ่ะมันมึนอะไรอ่ะ เย็ดฮ่าฮ่ากูเจอหลายคนได้เฮียเขากำลังทำอะไรกันไม่รู้เดี๋ยวกูเปิดแม่งเลยอ่าฮ่า เย็ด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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดกูไว้เฮีย เอาแม่งดีมึงเอาแม่งดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะตึงนะตึงนะ เย็ด มึงมาดิเฮีย เดี๋ยวเขาเปิดก่อนแล้วว่าขอเปิดได้ดิ ไอ้น้องไปไหนย่าน้อง ไอซ์ดากอน ไอซ์ดากอน bro เป็นไงล่ะแตก ฮ่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแต่มังกรมาดิ โอ้ยโอ้ยไอ้กู PVP ไม่เป็นเฮ้ย เฮีย มึงมาดิ เฮ้ยเฮ้ย มาดิมานี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่โหลกูอยู่นี่ มึงยิงใส่ใครอะมึงยิงใส่ใครอะโหล มึงรู้จักไหมไอซ์แปร์ ไอซ์แปร์โบไอซ์แปร์ ไอซ์แปร์ โอ้ยโทษโทษโทษ โทษโทษ เดี๋ยวส้มให้เดี๋ยวส้มให้ เฮ้อ250,000ไม่มีตังค์ดงไปละไม่อยู่ละ เย็ด แม่พี่แม่งโคตรโหดอ่ะเย็ด ไอ้แม่ง ไอ้แม่ง เฮ้ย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 เกินไปเกินไปเฮ้ยเกินไปเฮ้ย เย็ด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  เย็ดเย็ดมันจะเอากูเอาบ้าเอาบ้าอ๋อ ฮ่าฮ่า no one no god อ้าว เฮ้ย อุกกาบาต เย็ดอุกกาบาตจับได้ด้วย ว่าไงอุกกาบาต เอ้ยสวัสดี no one no god ตีไม่ได้ เย็ดใครวะน่ะ เย็ด
Nope, nope.
มึงถอยไปไหนขอตีหน่อย เอ้ยขอตีเลยเอ้ย เอ้ย ฮะ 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 ฮะฮะ มึงมานี่ดิ อ่าฮ่า เชียนี่ ไอเชียนี่ เฮ้ยกูเจอใครไม่รู้วะ เย็ด คุยโทษ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มึงคุยอ่ะมาดิ มานี่ดิเฮีย มึงหนีไปไหน ซาซิโอ มึงไปไหน มึงมานี่ ไอ้เหี้ยนี่หาคนเร็วอ่ะกูเจอแล้ว มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย ใช่มันวะ ใช่เนี่ยเลย มึงไปไหนเฮีย อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี กูมาเลยเด็กเฮียมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บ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 นะเจ็บนะกูเจ็บนะ นี่เอากูถึงตายนะเต้นเอา อ้าว ยังตึงไม่ถึงไหนเลย เฮ้ยกูหาเปิดคนก่อนกูหาเปิดคนกูหาเปิดคนก่อน เย็ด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  บัม ไม่ตายเลยเย็ดมาดิ มึงมาดิเด็กที่ ขอเปิดหน่อยดิขอเปิดหน่อยดิ น้อง ขอใส่ล่างอะไรก็ไม่รู้ อ้าว เอาหาย ห้า ฮาบิยาบิยาบิยา ยาอ้าว ไอ้เวน ขอตึงๆหน่อยดิเฮ้ยฮ่าฮ่า สวัสดีครับ เฮียสงสารเขาว่าเขาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย มิตรที่ดี ฮ่าเราจะเป็นบริการนายเองเพื่อน เฮ้ย สวัสดีเพื่อนไปไหนหรอเอาไปด้วย รู้จักเปล่ากูอ่ะกัปตันแจ็คสเปโร่ ระเบิดเอื้อ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย หวัดดีเพื่อนใช่ขวดน้ำแข็งเหมือนกันเลยเพื่อนขอไปได้ดิ เรานุ่มมากเลย เย็ดหน้าไหนแบบโคตรตึงอ่ะเย็ดขอบตาดำเตอร์หัดนอนบ้างนะ เขาเป็นไรอะชักกระตุก เอามึงตีมึงตั้งใจตีกูไหมเนี่ยฮะ ไปด้วยดิ ไปได้ไปได้ โอเค เอ้ากูลืมไอ้เหี้ยสิ อัปดาบแม่งตันขอโทษ กูเจอไททัน ฮ่าจะกูเปิดแน่อ้าวไม่เป็นไรด้วยเขาตีหน่อยดิโอ้โหกูตีไม่ได้มึงตีกูดิ มึงตีกูดิเหรอ ตีกูหน่อยดิ ตีกูหน่อยเร็ว อย่าฆ่าไททัน ไม่ได้ดั่งใจ เย็ดเขาตึงอะไรกันวะ กูอยากฆ่าอันนี้วะ เนี่ยยิงกูตั้งแต่ตอนต้นเกม ไม่มีพวกแบบตัวเอ้ย เราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเราจะมุ่งหน้าไปที่นั่น เฮ้ย ใครวะน่ะ ใช่มึงปะ ว่าใช่แน่เลย เอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาขึ้น ฮ่าฮ่ากูได้เรืออ่ะกูเป็นเอสบักอาคีเอ้ยชื่ออะไร เอสมัดอาคี เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สนุกกันไว้คือมันไม่ได้ทดสอบสังคมเลยอ่ะคือมันไป toxic คนมากกว่า ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe นะไม่รู้ว่าคนดูจะตลกไปเพราะผมคือแม่โคตรฮาเฮีย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ slash slash อย่าลืมไปกินซูชิกันนะจุ๊บ
อากาศมันหนาวให้เธอห่มผ้าให้หลับสบาย ให้ฉันคนนี้ได้เล่านิทานให้เธอฟัง ไม่ต้องกังวลแค่นอนกอดกันจนใจละลาย